ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวศักดิ์ศรีอีกเช่นเคยนะครับ พามาเบิ่งผักสาบแล้วก็โรงเรือนเนาะครับ บางคนที่บ่ทันได้เบิ่งโรงเรือน มื้อนี้ก็สิได้เบิ่งโรงเรือนนำ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการปลูกผักสาบ ผักสาบพันธุ์ทวายนะครับ หรือว่าผักอีนูน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ ภาคใต้ผมบ่ฮู้ว่ามีบ่ เพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นบอกว่ามีหลายๆ ภาค แล้วก็นิยมทาน เป็นผักรับประทานเด้อ มาเบิ่งกันเลยครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ทวาย ปลูกได้ 4 เดือนกว่าแล้วครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเข้ามาข้างใน ตัวนี้อาจจะหลุดแล้วเนาะ 4 เดือนกว่าสามารถออกผลผลิตดี และเป็นที่นิยมของพี่น้องชาวบ้านของเฮานิยมบริโภคนะครับ ถ้าผู้สิปลูกไว้บริโภคก็บ่แนะนำให้ไปปลูกหลายเด้อ แม้นสิเป็นสายพันธุ์ทวายอยู่ก็บ่แนะนำให้ไปปลูกหลายครับ มันสิออกหมากเบิดปีที่ศาสตร์นะครับ ลักษณะการติดหมาก เบิ่งจากนี้ซะก่อนเนาะครับ นี่คือดอก ดอกสิออกกับมือ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็สิได้ประมาณ ถ้าติดเบิดนี่ก็สิสี่นะครับ แต่ว่าปกติก็อาจสิบ่ติดเบิดเนาะ นี่ บางทีครับสิมีทุกข้อนะครับ ในลักษณะของการออกข้อ ในโลกของโซเชียลหรือว่าการขายกันนะ สูงสุดอยู่ที่อยู่ราคา 150 บาทนะครับ ก็สิต่ำลงมาก็สิอยู่ประมาณ 100 120 นี่มีหลายนะครับ แต่ว่าน้อยกว่านี้บ่ทันพบทันพ้อนะครับ สำหรับสายพันธุ์อันนี้เนาะ อ่ะ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ บางคนว่าอยากปลูกไว้กิน แต่ปลูกไว้สัก 10 ต้นนะครับ 10 ต้นมันหลายโพด ถ้าจะปลูกไว้กินน่ะ สองต้นพอครับ สองต้น สามต้นนี่ บางทีตัวนี้ก็น่าสิมีสี่คือกันเด้ แต่ว่าเหลือหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเหลือสาม แต่ว่าตัวนี้สิโลน นี่เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เลยครับ เป็นหยังจั่งสิโลน การโลนมันอาจสิสลัดคือจั่งพืชชนิดอื่นๆ นะครับเนาะ ขั้วก็สิเหลืองก่อน ลักษณะของการขั้วเหลืองนี่โลนแน่นอน 100% นะครับ เป็นผักที่กินกับหยัง หลายคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ เวลาบ่าวศักดิ์ศรีไปถ่าย ก็คือเป็นผักที่กินกับลาบ ต้ม ก้อย น้ำตก อิหยังของอาหารที่มันเป็นอาหารอีสานเนาะครับ แล้วเป็นอาหารเหนือเพิ่นก็เอาไปดองเอาไปหยังกินนะครับ ส่วนหนึ่งก็กินหน่วยอ่อนมัน บ่ได้กินหน่วยสุก คือจั่งบักอันกล้วยเด้อครับพี่น้องครับ กินหน่วยอ่อน ถ้ามันแก่มันแข็งมันสิกินบ่ได้นะครับพี่น้อง มันกินได้เฉพาะหน่วยอ่อน กินได้ทั้งยอด กินได้ทั้งอันนี้ เอาไปลวกก่อนหรือว่ากินสดก็ได้นะครับ มื้อนี้สิลองเทสหน่วยนี้ให้ชิมเบิ่ง ตัวนี้ปลูกได้ 4 เดือนกว่า ระยะห่าง อย่าปลูกถี่เด้อ มันบ่แม่นผักมักปลูกถี่ โอ้ โพดโพครับ กรอบ ตัวนี้สิบ่ขมนะ สิบ่ขม อ่ะ ก็มาเบิ่งเรื่อยๆ เบิ่งลักษณะการติดของเพิ่นนี่แหละครับ นี่ข้อหนึ่ง นี่ข้อหนึ่ง นี่ข้อหนึ่งครับ คนละข้อมาเลย เบิ่งดิ มาเลยครับ ตัวนี้คือข้อหนึ่งต่างหาก เห็นบ่ ติดเบิดทุกข้อครับ เริ่มติดเมื่อประมาณ 4 เดือน แล้วเบิ่งอยู่ต้นอยู่กกเพิ่นมีบ่ อยู่กกก็มี ศัตรูพืชมีหน่อย ศัตรูแมลงมีหน่อยแฮง การติดดอกออกผลออกง่าย ถ้าเป็นสายพันธุ์ทวายนะครับ ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เป็นปกติ นำท้องนำไฮ่นำนาเฮา บ่าวศรีมีบักหลาย มันบ่ค่อยติดหน่วยครับ ก็เลยไปได้สายพันธุ์ทวายมาปลูก มีข้อจำกัดอย่างเดียวคืออย่าปลูกถี่ ถ้าปลูกถี่เพิ่นสิบ่ค่อยเป็นหมาก เพิ่นมักแสงแดดเด้ครับ มึงดินี่ ทุกข้อเลยมึงนะ อีกจัก 2 อาทิตย์พี่น้องสิเห็นหลายแฮง เห็นหลายขนาดแล้วครับเนาะ บ่าวศรีปลูกอยู่จังหวัดอุบลเด้อ อำเภอพิบูลมังสาหาร ก็สิมีส่วนที่เป็นโรคแมลงของเพิ่น สำหรับโรงเรือนนี่เฮ็ดเบิดอยู่ 3,500 เป็นเสา 15 ต้น แล้วก็เหล็ก 1,500 บาทนะครับ ลวดเชื่อมประมาณจัก 30-40 บาทนี่แหละครับ ลวดเชื่อมก็บ่ได้เชื่อมหลายนะครับ แล้วก็มีลวดเทิงๆ นี่ 4 กิโล 240 รวมกันประมาณ 3,000 หน่อยๆ ว่าก็ตีไป 3,500 เนาะครับเนาะ อยู่ถึงประมาณ 3,500 ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตนะครับ ผู้ใดที่ปลูกแล้วบอกว่าแมงมันกิน ให้มันมาเบิ่งเด้อ มีตัวอย่างอยู่บ่เนาะ กินไปนำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แซ่บอยู่เด้ มันบ่ได้ขมเด้ครับพี่น้องครับ ตัวที่มันขมนั่นผมว่ามันอาจจะเป็นตัวที่มันอ่อนเกินไป ตัวนี้ก็มีแต่ดอก บ่ทันเห็นแมลงที่เข้ามา แมลงที่มีมากินแน่ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็สิมีแมงจีนูน แต่ว่าบ่หลายนะครับ แมงจีนูนแดงตัวใหญ่ๆ แน่ที่เพิ่นมักกิน ถ้าเป็นช่วงหน้านี้คือหนอนผีเสื้ออพยพ หนอนผีเสื้ออพยพเพิ่นสิไข่อยู่กับมือเด้อครับ นี่ ไข่อยู่กับมือ ตัวนี้บ่เห็นไข่หรอก ไข่อยู่กับมือเป็นแผงเลย ตัวนั้นก็สามารถเด็ดได้ แต่ว่าถ้าพี่น้องเด็ดมือมันก็ส่ำว่าเด็ดดอกมันเด้ บางทีเพราะว่ามือมันเป็นดอกแนวนี้ เห็นบ่ครับ มือมันเป็นดอก เด็ดมือก็ส่ำเด็ดดอก แล้วก็ตอนที่จ่งทรงพุ่มไว้นะครับ อ่ะ บอกพี่น้องฟังเรื่องจ่งทรงพุ่ม อยากให้มันใหญ่ไว การปลูกผักสาบอยากให้มันใหญ่ไว ตอนแรกผักสาบแตกออกมันสิมีหลายง่าเด้ จริงๆ แล้วควรสิไว้แค่ง่าเดียว นี่แค่ต้นเดียวครับ ให้มันยาวขึ้นมาเทิงๆ ซะก่อน จั่งให้มันมีหลายกิ่งหลายแก่นหลายแขนงแตกออกไป ตอนทั้งลุ่มนี่เพื่อสิให้เฮาดูแลง่ายนะครับ ควรสิมีแค่ต้นเดียว แต่ว่าต้นนี้จั่งใดจั่งได้จ่งไว้สองต้น มีต้นที่จ่งไว้ต้นเดียวให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งหลายต้น นี่มันสิใหญ่ไว นี่ เนี่ย มันสิใหญ่ไว ตัวนี้นั่นสิตอนดอกครับ สิตอน สิเฮ็ดเป็นผลิตภัณฑ์แบบใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยากปลูก ก็คือ กิ่งพันธุ์ราคาผักสาบทวายมันยังแพงอยู่ เดี๋ยวบ่าวศรีสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้พี่น้องเอาไปปลูกแล้วติด ละมันใหญ่ไวพร้อม เดี๋ยวกำลังสิออกแบบเบิ่งอยู่เนาะครับ มื้อนี้คือสิได้ทดลองให้พ่อแม่พี่น้องได้ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับ แต่ว่าบ่ทันมีพันธุ์มันเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวถามเรื่องพันธุ์มัน นี่ขึ้นเป็นง่าเดียวขึ้นมานะครับ แล้วก็ปกคลุมขึ้นไปเทิงๆ ให้จัดเครือพร้อมเด้ ถ้าว่าซั่นสิลูบไปทางเดียวกันเบิด ไอ้ผักสาบนี่มันมักไต่ไปทางเดียวกันนะครับ จัดเครือมัน จัดเครือไปได้จักหน่อยหนึ่ง นี่ แมลง นี่ เห็นล่ะ เห็นล่ะ นี่ กัดยอดเลยนี่ เบิ่งนี่ นี่ กัดยอดเลย เห็นบ่ นี่แหละ นี่แหละคือแมลงที่สำคัญนี่ กัดยอดเลยนี่ เฮ็ดจั่งใดครับ <laughs> เฮ็ดได้เด็ดมันออกครับ ดีดไปทางเมียก็บ่ได้ เมียถ่ายให้มื้อนี้ เพิ่นย้านนะครับ เพิ่นย้านแมงบ้งครับ นี่ มันสิกัดจนยอดกุดเลย บางคนที่โทรมาปรึกษาเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เป็นจั่งใดยอดมันคือบ่มี มันถืกหนอนตัวใดกิน ก็หนอนตัวสีแดงๆ เนี่ยเมื่อกี้นี่แหละครับ มันเป็นหนอนผีเสื้อ ใหญ่มาเพิ่นก็สิเป็นตัวผีเสื้อบินสีลายๆ นะครับ ตัวลายๆ เนาะ นี่มีการจัดเครือ เห็นบ่ เครือสิแล่นทางตรงไปก่อนนะครับ ตรงไปบ่ได้งอเด้ ตรงไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ถืกกินนะ เห็นบ่นี่ ถืกกิน กุด เฮาเห็นก่อนล่ะ แล้วก็มันสิแตกแขนง มาทางพี้ครับ ย่างมาทางพี้จั่งสิเห็น เห็นบ่ครับ พอเฮาจัดเครือได้ตรงๆ แล้ว เพิ่นสิเริ่มมีแขนง แขนงข้างบนแตกออกนะครับ นี่ แขนงตัวนี้ก็สิเป็นง่าที่เป็นพืชไปอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าเฮาบ่จัดเครือ เครือสิอิมลุ่มซุ่มหุ้ยไปนำกัน เบิดก็สิฮก ฮกแล้วบ่ค่อยเป็นหมากเด้อ สิบอกให้ฟังเด้อครับ บ่แม่นว่าฮกมันเป็นหมากดีเด้ หมากอันนี้ครับ ถ้าได้ฮกอีหลีเพิ่นสิบ่ค่อยติดหน่วย เนี่ย จัดเครือให้ดีๆ นี่ครับ จัดเครือให้เพิ่นมาในทรงแนวยาวซะก่อน จั่งให้เพิ่นแตกออกข้าง อย่าให้เพิ่นฮก ถ้าเพิ่นฮก การติดหน่วยของเพิ่นก็สิน้อยไปนำ ในระหว่างนี้นะครับ ผู้ใดกังวลเรื่องการว่าเฮ็ดเป็นเหล็กแนวนี้ แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับความร้อนในช่วงหน้าร้อนนะครับ เหล็กลวดตัวนี้เป็นลวดล้อมงัวนะครับ สิบ่ค่อยมีความร้อนปานใด ลวดตัวนี้บ่ค่อยมีความร้อนนะครับ เป็นลวดที่สามารถที่สิเอามาเพาะปลูกได้ โรงองุ่นเพิ่นก็ใช้ลวดตัวนี้ล่ะครับ ก็บ่มีการลวก แต่ว่าถามว่าถ้าเอาเชือกมันถืกกว่ากันบ่ ถืกกว่ากันหลาย เอาไม้ไผ่ถืกกว่ากันบ่ ถืกกว่ากันครับ แต่ว่ามันเฮ็ดขี้ส่อ เฮ็ดอยู่เรื่อย เฮ็ดบ่เซา แต่ตัวนี้นะเฮ็ดเทื่อเดียวได้หลายปีเนาะ เฮ็ดได้หลายปี โตบางโตก็เกิดบ่ทันหมู่ก็มีคือกัน การดูแลก็ง่ายๆ บุ้ย พี่น้อง มาหลอยกินของบ่าวศักดิ์ศรีแต่เหิงบ่เห็น เนี่ยๆๆ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่ครับ เห็นเนาะ หลายแฮงคักขนาดตัวแนวนี่
เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดนะ มีกรรไกรอยู่
เด็ดเลยครับ
มันเด็ดไม่ขาด
อุ้ย ยาวคนใดก็บ่ขาดนะครับ ว่าสิเด็ดถิ่มเลยบางทีพุ่นนะ ต้องตัดถิ่มนะครับ ถิ่มนะกับบ่าวศักดิ์ศรีมีถิ่มให้ปลากิน ถิ่มให้ปลากินอยู่ เพิ่นก็เริ่มไต่หนีแล้ว โอ้ ขนาดมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆ นี่แหละคืออุปสรรคหลักก็คือตัวแมงไม้ตัวนี้แหละครับ อุปสรรคหลักของเพิ่น อย่างอื่นบ่มีปัญหาหยัง นอกจากว่าอย่าเฮ็ดให้เพิ่นอึมครึม อย่าเฮ็ดให้เพิ่นครึมแฮง เพิ่นบ่มักครึม แต่งออกแน่นะครับ แต่งออกบ้างเป็นบางกรณี เนี่ย อึมครึมกันสิเป็นแนวนี้ นี่ จัดเครือบ่ทันนี่ครับ สิเป็นลักษณะแนวนี้ สิบ่เป็นหน่วยเด้นี่ ถ้ามาครึมกันแฮงแนวนี้บ่เป็นหน่วยครับนี่ นี่ ไม่ค่อยเป็นลูก เป็นแห่งสิแบบว่าบ่ดกอะนะ เป็นละบ่ดก แต่ว่าถ้าเพิ่นได้แยกมาผู้เดียวโดดๆ แนวนี้ หมากเพิ่นสิดกเป็นพิเศษ เดี๋ยวก็ติดหมากติดลูกเบิดเนาะครับเนาะ นี่ล่ะ ถ้าผู้ใดสนใจอยากฮู้ในเรื่องผักสาบทางจังหวัดอุบลราชธานี สามารถปลูกได้แล้วก็ปลูกดีนะครับ วิธีการขายก็คือ ตอนนี้บางพื้นที่ยังบ่เป็นที่ฮู้จัก มันบ่คือผักกาด ผักกะหล่ำ ผักหยัง ก็ต้องโพสต์ขายทางโซเชียลแหน่ ติ๊กต็อกแหน่นะครับพี่น้องครับ เบิ่งไว้หลายๆ ทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ โอเค มื้อนี้คือสิสมมาพาควรแก่เวลานะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิบ่เว้าให้ฟัง ผู้ใดมีคำถามอยากสิถามก็เข้ามาอยู่ในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับมื้อนี้สมมาพาควร มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ